ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่ 2 กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยตู้นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินศึกมวยไทยกลุ่มพลังใหม่ให้แล้ว ท่านสามารถดูย้อนหลังได้กับ 4 ช่องทางการติดตาม ช่องทางที่ 1 เป็นช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 2 เป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 3 เป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่ 4 เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสีนะครับ4ช่องทางสำหรับการติดตามผมมวยหูเมธาขอฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับในด้านของวันนี้นะครับผมเมธาจะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศครับค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆแบบ 5 คู่เหมือนเดิมนะครับพี่ๆน้องๆมาเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้โดยการกดติดตามกดแชร์กำลังใจให้เพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับอ่ะเรามาลุยด้านของฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองคู่แรกกันเลยนะครับในด้านของฟุตบอลคู่แรกจะเป็นด้านของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนนี้นะครับมีแข่งกัน 1 คู่เป็นรอบ 4 ทีมสุดท้ายหรือรอบรองชนะเลิศนะครับจะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางเจ้าบ้านกับเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์ยอดทีมแกร่งประเทศเยอรมันวันนี้จะเปิดสนามกับซิกแนลอิดูนาปาร์ครับมือกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเจ้าบุญทุ่มของประเทศฝรั่งเศสแต่ด้านของฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการคิกออฟในช่วงเวลาตี 2ของบ้านเรานะครับทางเจ้าบ้านครับทางดอร์ทมุนด์นะครับก็มีทางเอดินเตอร์สิทธิ์คุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นนะครับก็มีทางหลุยเอนริเก้คุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางเจ้าบ้านครับมีชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ไป 2 ล่าสุดเป็นฝ่ายก็บุกไปนะครับแพ้ให้ทางอาเบไลซิกมา 1-4 ส่วนทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผลงานมีชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 ล่าสุดเป็นฝ่ายเสมอกับทางเลออัพมา3-3นะครับฟุตบอลคู่นี้ราคาเรทเปิดทางผู้มาเยือนทางปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะครับข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขัน ผมไม่หูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้ว เดี๋ยวต่อไปเราไปเจาะด้านของรายชื่อนักเตะทั้ง 11 ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้าง พร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้งสองทีมว่าได้ใช้แผนกลยุทธ์แผนไหนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมานะครับสำหรับการจัดทัพของทางเจ้าบ้านทางดอร์ทมุนด์ในด้านของวันนี้นะครับก็ได้ใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์นะครับ 4-3-2-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าเกเกอร์โคบานยืนเฝ้าเสาให้ทางดอร์ทมุนด์นะครับ4ปราการหลังแผงแบ็กโฟจะวางทางเจ้ามัตอุมเมอร์กับทางเจ้านีโก้ชลอสเบกเล็กนะครับก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าเฮียนมัตเซนนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้ายูเรียนครับไลเออร์สันนะครับก็เป็น4แดนหลังแผงแบ็กของทางเจ้าบ้านทางดอร์ทมุนด์วันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางจะวางทางเจ้ามาเซลสมิเซอร์ครับกับทางเจ้าเอมเล่ซานและทางจอร์แดนซานโซนะครับรวมถึงทางนะครับกองหน้าตัวต่ำจะเป็นทางเจ้ายูเลียนบันนะครับและทางเจ้าคาริมอเดเยมี่นะครับหน้าเป้าจะเป็นทางเจ้านิคลาสนะครับเฟคลุดนะครับก็เป็นรายชื่อครับของทาง ดอร์ทมุนด์ทั้ง 11 ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับอ่ะต่อไปข้ามฝั่งข้ามฟากไปดูความพร้อมทางผู้มาเยือนกันบ้าง ก็คือทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับสำหรับการจัดทัพของทางปารีสแซงต์แชร์แมงในด้านของวันนี้นะครับใช้ไลน์อัพนักเตะเน้นปลอดภัยไว้ก่อนครับใช้กลยุทธ์นะครับ 4 3 2 1 เช่นกันนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าจานลุจิดอนนาลุมมาผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลีวันนี้ยืนเฝ้าเสาให้ทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับสี่ปราการหลังแผงแบ็กโฟร์ครับจะเป็นทางเจ้านะครับ มากินยอสครับวันนี้ยืนนะครับคู่กับทางเจ้าดานิโลเปเรล่าครับรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าอิสลาฟซาฮิรีวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าลูก้าเฮนองเดสนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผงแบ็กสองทางผู้มาเยือนทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะวางทางเจ้าวาตินจ้ากับทางเจ้าวารอนกับซาอีนะครับก็จะรับบทบาทเป็นเพลย์เมเกอร์เป็นจอมทัพครับยืนคู่กันนะครับผสมผสานกับทางเจ้าสมานกับเดมมาเร่ครับและทางเจ้ามาโกอาเซซิโอครับด้านของวันนี้นะครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำครับจะเป็นทางเจ้าเบสลี่ครับบาโคราและวันนี้หน้าเป้าจะเป็นทางเจ้าคีเลียนเอ็มบัปเป้ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสนะครับฟุตบอลคู่นี้นะครับมุมมองทางด้านผมมวยหูเมธานะครับในด้านของทางดอร์ทมุนด์นะครับถือว่าเป็นฟุตบอลที่เก่งในบ้านนะครับแต่ว่าวันนี้ต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่ทางปารีสแซงต์แชร์แมงทางกองหน้าของทางปารีสแซงต์แชร์แมงก็คือทางนะครับคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับจังหวะทะลุทะลวงดีมากครับวันนี้ราคาปอปอครับวันนี้ผมดูว่านะครับถึงจะมาเยือนก็จริงแต่วันนี้มีสิทธิ์นะครับที่จะกำชัยชนะกลับสูงสำหรับทางปารีสแซงต์แชร์แมงฟุตบอลคู่นี้ราคาปอปอครับจัดไปครับที่ทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับวันนี้ผมชอบทางปารีสแซงต์แชร์แมงวันนี้นะครับส่วนด้านของฟุตบอลนะครับคู่ต่อมาเป็นฟุตบอลนะครับยูเครนครับระหว่างทางเซอร์โนโมเรตวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางชัตเตอร์โดเนตฟุตบอลคู่นี้ชัตเตอร์โดเนตนะครับต่อนะครับวันนี้นะครับ2ลูกครับวันนี้ผมชอบทางในเรื่องของทางบอลรองครับทางชาโนโมเรตนะครับคู่ต่อมาดีนาโมเคียฟนะวันนี้เปิดบ้านครับเจอกับทางนะครับเวเลสในเรื่องของฟุตบอลคู่นี้ครับผมชอบทางดีนาโมเคียฟและคู่ต่อมาครับสตวมการ์ดครับวันนี้เปิดบ้านครับเจอกับทางราปิดเวียนนาฟุตบอลคู่นี้ผมชอบทางสตวมการ์ดฟุตบอลออสเตรียนะคู่ต่อมาครับนอร์เวย์ครับนะครับในเรื่องของฟุตบอลคู่ต่อมาจะเป็นในด้านของฟุตบอลนะครับรัสเซียระหว่างทางดินาโมมอสโกวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางสตาร์ตักมอสโกฟุตบอลคู่นี้ครับผมชอบทางสตาร์ตักมอสโกนะครับวันนี้ขอจบลงเป็นเท่านี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ